มึงช่วยไปอ้ำกันไอ้แกกว่าป้ากุยแต่งไอ้โต้น จอยแล้วเกลียดดีกว่าป้ามึงช่วยอ้ำกันกุยแตงเลย กุยแตงเลยนี่แก แกกุยแตงเลยนี่ เรื่อยเหลือนไอ้น้องเจ้ายาอยู่บ้านทักปักทักเดียวน้องน่าไปช่วยอ้ำไอ้จ้องตัวนู้นรบกันนี่ตายอีกว่า อยู่บ้านคนเดียวได้นะจ้าพี่ เมาจิบหายกูวันนี้ ถ้าเราซื้อเองบ่ใช่เมาแบบนี้นี่เราเพื่อนมึกได้มึกเอา ไอ้ใครอยู่บ้านบ้างวะ อีจ๋าค่ะพ่อ พ่อกลับมาแล้วเลยจ้ะพ่อกลับมาแล้วลูกเอ้ย บันไดอยู่ไหนแล้วลูกก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละพ่อ อืมตาลายแล้วกู พ่อ สงสัยว่าพ่อจะเมามาอีกแล้วไม่ต้องสงสัยลูกเอ้ยพ่อเมาพันเปอร์เซ็นต์ พ่อเมามาอีกแล้วอืม ไหนพ่อบอกว่าจะไม่กินเหล้าอีกแล้ว พ่อเคยตั้งใจลูกเอ้ยว่าขึ้นเปียที่จะขอทำดีเพื่อเมีย แต่พอดีไปชวนพักพวกนั่งสังสรรค์กับพักพวกเมาเพลินไปหน่อย พอดีที่หน้าอำเภอการเด็ดก็มีหนังตะลุงมาเล่นด้วยลูก หนังตะลุงคณะอะไรล่ะจ๊ะพ่อหนังอะไรหนังไข่นุ้ยสอนตะลุงบัณฑิตอะไรไม่รู้ พ่อดูดูไม่รู้เรื่องลูกเอ้ยพ่อไม่เคยดูหนังตะลุงนะ แต่ดูดูไปแล้วนายหนังตะลุงนะเหมือนกับคนบ้านะลูก ทำไมล่ะจ๊ะพ่อนั่งพูดคนเดียวอยู่ได้บ้าชัดๆไอ้คนดูก็แปลกไปดูคนบ้ามันเล่น พ่อดูไม่รู้เรื่องพ่อขอเพลงนายหนังมันไม่จัดง่ายพ่อชัดโจเจ้าภาพตบพ่อหลบเลิน ง่ายๆลูกเอ้ย แล้วแม่มึงไปใส่แล้ว แม่ไปไรจ้ะพ่อแล้วผัวมึงอะ ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพ่ออะไรวะ ผัวกันเมียกันอยู่กันยังไงทำไมผัวไปไหนทำไมที่เมียมันอยู่ มึงน่ะบ่เจียมตัวไอ้เปรต เขาเป็นไผ่มึงเป็นไผ่ เขาเป็นถึงองค์กันองค์ฟ้าชายมึงเป็นใครไอ้เปรต เขาบอกแล้วอย่าไฟสูงให้เกินสักอย่าไขว่รักให้เกินตนแล้วจะหล่นลงดังตุ๊บ ท้องกี่เดือนแล้วล่ะมึง หกเดือนแล้วจ้ะพ่อ เขาบอกว่าคนท้องนี่ดูดมันเด็กอยู่ใน กูก็ไม่รู้เป็นไร เมาและอาทุกที วันนี้ตั้งใจจะกลับมารดน้ำดำหัวกับอีแจมแต่มันด้านไม่อยู่บ้าน <laughs> วันนี้เป็นไงเป็นการกูลงคงร้อยสักที กูจะมอบความเป็นผัวให้มึงอีสา ความคิดจังอุบาทอุบาท พี่กวางเจ้าพ่อผัวมึงคงจะบอกกลับมาแล้วนะ แต่มึงบอกผัวจะเป็นไม้กูจะมอบความเป็นผัวให้มึงเอง พ่อพูดอย่างนี้หมายความว่าไง หมายความว่าเด็กในท้องเกิดมาพอใจใช่นามสกุลพี่นะน้องนะ พ่อพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าพ่อเนี่ยแอบชอบน้องมาหลายแล้ว แต่น้องนะไม่คือบ่เคยเปิดโอกาสให้พ่อเลย วันนี้โอกาสดีมาเป็นเมียพ่อซะดีๆมาลูกมา มาน้องมามาเป็นเมียพี่ซะดีๆมาน้อง เร็วๆอย่าดื้อนะกูตบเยี่ยวแตกนะ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่บ้านเรามามีความสุขด้วยกัน เฮ้ย อย่าดื้อนะ เร็ว
ชิบหายแล้ว ไม่มีใครอยู่บ้านด้วย วันนี้พี่อาซาตานตัวลายสิงใจนายก้านคนนี้ กูอยู่ตรงนี้คงจะไม่ปลอดภัย ขอร้องให้ชาวบ้านประชาชนกูช่วยเหลือกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
มึงจะหนีไปไหนมานี่ ด้วยความเมาสุราเอิงเอ๋ยตัณหากลับ จะต้องจับสาริยาบดีมาช้ำเรา มาเป็นเมียกูดีๆไอ้ล่ะเอ้ยมีเจ็บตัว ตอนนี้ผัวมันบ่อยู่กูที่สวมเขา สุดอดกันตัณหาเวลาเมาแล้วเขาช้ำเราลูกเลี้ยงตอนเที่ยงวัน
นี่แจ้งดังฟางรังลุงการผ่านลมปรับชีวิตดับสิ้นลม แล้วนี่เปล่าคมกว่า
เรียบร้อยแล้วตายโอ่งสักทีกว่าป้า เมาแล้วเปรตเมาแล้วบาด กูไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับบ้านกู เออเหตุการณ์เออมึงเมาแล้วมึงอีทำไรแกมาลงแกกู โลกกูมันไม่รู้เรื่องมึงอย่าไปทำไรโลกกูมึงทำกับโลกกูกูยอมไม่ได้วันนี้ เออเอาเจียกูกัน อืมเป็นไม้เหลาและใหญ่เตียนเออ อืมไม่ผิดอ่ะเจียได้ไหมพวกเปรตเปรตพวกพี่พี่ คนพี่พี่คนเปรตเปรตตายแผ่นดินมันได้สูงขึ้นมั้ง สมควรตายเลยอีจ้ามานี่หลกเออปลอดภัยแล้ว แม่มานี่หลก
ฮะ แม่ก็ก็ต้องไม่
ไม่ไหวใจอะหลก คนพี่พี่คนเปรตเปรต
แต่ตอนนี้แม่เป็นฆาตกรแล้วนะ
แม่ยอมเป็นฆาตกรเพื่อโลกหลกเออ แล้วแบบมั่งตาโมแกเมาแล้วเรื่องโลกอะเรื่องเมีย แล้วเป็นตูตาอ่อนแบบมั่ง แล้วเนี่ยต้องไอ้แกไอ้โตว่ามาโยกเพื่อนน้องเล็กเดียวไหมล่ะ ยัดได้ไม่ได้ผู้ใดโม่นี้ จัดพี่ ไปแล้วไปตู้ไป ซึ่งอะไรแกเจ้าตั้งตรงกันแล้ว อ่า เรียบร้อย แล้วนี่ไอ้ไรมันโยกเรือใหญ่เจ็บคือเรื่องราวต่างแม่ต่างเพมันเป็นมันนั้นอ๋อ ไอ้แม่ก็เฉยเดียวกู มาแล้วโต้ตั้งก้าวแดงอยู่แล้วดิ เอ้ยแกมาแล้วจ้า ฮ่า ตังดำอยู่แล้ว โดตังดำตังดำอยู่แล้ว โดตังดำตังดำอยู่แล้ว คือเห็นกันอยู่ประจำเรียกว่าหัวคำตังดำอยู่แล้ว ไอ้ไรก้องมัน สีแบงสีแบงสีแบงคนกันเองสีแบงไงแล้ว ก็เห็นกันอยู่เรียกว่าก็เห็นกันอยู่เรียกว่าวันนี้ไปไม่ล่าสีแบงไงแล้ว ดับตะเนียงดับตะเนียงเกียงแก๊กอะไรไรก็ เลยไตแล้วแน่ตองแน่ตองไอ้ตอง ตบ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  ยังบายใจอยู่เลยไอ้เปรตนู้ ตีดีดีตีดีดี ฝากเธอจากหัวใจ ฝากให้เราช่วยดูแลแหม่มเดินร้องเพลงมาตาทางไอ้พี่ กูได้ อ่า ใครเป็นใครไรเป็นอะไรอ่ะใครใครเรื่อยไรคือใครไอ้ไร อ่าเรียบร้อย ต้องใจว่าหมอเรื่องวัยรุ่นวัยรุ่นกว่าเราต้องใจวัยรุ่นแต่เต้วกับดิดนี่กว่าป้าดอนตั้งปี วัยรุ่นนั่นอายุเราเจ็ดสิบได้เลยแหละ เคยอ่ะจ้านนี่อ้าว แสดงว่าจ้านเป็นคนกวนอย่าเจมือ ฮะ จ้านเป็นคนกวน ยายเจมเป็นคนกวนใจเลยนายโต้งจ้านเป็นคนกวน แล้วจำเป็นไรต้องใจกำลังเจรจาอะไรกันดีๆไม่ได้เลยเว้ย สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่จำกันตกใจความเข้าใจ ฮะไม่ใจเว้ยเว้ยใจกำลังเว้ยเว้ยใจกำลังมันใจไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมึงไม่โลนเหรอมึงอย่าแรงว่าไอ้เปรต แล้วในเรื่องราวมันเป็นปัญหาคือเรื่องราวแต่ไม่ตั้งเป็นมันเป็นมันปนัน อ๋อ เข้าใจไหม อ๋อเฮ้ยโหเกณฑ์เกณฑ์เข้าใจนะแกนี่ทีนึงเรื่องเลยเนี่ยอ่ะ เกณฑ์เกณฑ์เข้าใจเกณฑ์เกณฑ์เข้าใจได้เลิกแล้ว เก็บเลิกไปหน่อยนู่นนั่งอ่ะเลิกแล้ว นั่งอ่ะเออมากแล้วมากแล้วมากแล้ว ก็เล่นแกน้อยคนนี้แกแกล้งนั่งวัดหัวเลย อารู้ก้าวโรบไหมนินอ่ะ นั่งอ่ะก้าวโรบอู้เกณฑ์หน่อยเกณฑ์หน่อย จำเป็นเรื่องต้องใจกำลังไอ้ยาเจม ฮะจำเป็นเรื่องต้องใจกำลัง คือเรื่องราวต่างแม่ต่างเปมึงต้องเข้าใจกัน วันมันเมาแล้วเปรตเมาแล้วอุบาทไหวไม่ได้ มันอีกมคืนอีจ้า ลุงค้าเนี่ยอันนี้ จัก ตั้งดวงใจกูว่าเป้ายกไม่ได้ แต่ตายห้องกันแล้วปี ไอ้ตายกับกู ฮันต่อได้ตึงอ่ะ ไปอยู่ตานี่ คนเลยหยัดแม่ม ทำไมได้ต้อง คนพี่พี่คนเปรตเปรตกว่าป่ะ ตายวงดักทีลงการเออคนปัตเตอร์นะ จัดงานเราไปเยอะเลยเชิญคนเยอะๆมาแลกก้องตอนอยู่ในทางความดีปีนี้เขา เออคนเรา เนี่ยแหละตรงตรงเนี้ย เออมาต่างบ้านต่างถิ่นมาจากต่างบ้านต่างถิ่นเราเราจ้าก็รบคิดว่าเป็นคนดีกันแล้วปี้ต่างปี้ เกลียดแรง แต่ก็รู้ ว่าจ้านควันตายแล้วยายชอบช่วยนี่ ชอบคนพี่พี่ชอบคนเปรตเปรตไหวใจอะว่าปะ แต่ก็รู้ ทำไมได้ต้อง คุยแทง เสื้อตัวนยกไว้กูใส่เก็บยางเวอร์ ไอ้ต้อง ยกไว้กูใส่เก็บยางเวอร์ไม่เกี่ยวดีกว่าปะ เกลียดแรงแตกรู้ แม่งบารู้แล้ว บารู้เองจมน้ำหน้า <coughs> เกลียดกับกูกูกี้กูกี้ไม่อ่อนแต่งเคยพูดนี่กู <coughs> ไอ้ตายวงนักตีกว่าปะ มือกลองเลยกันกี่แต่งเลยนี่ ไม่แต่งให้ซาเจ๊ที เดี๋ยวถ้ากูไม่แต่งทีอ่ะ